บุ๊ก ถามอะไรหน่อยสิ
ว่าไงจ๊ะ
บุ๊กไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าอะ
ทำไมเหรอไม่มีนี่ บุ๊กเองก็ไม่ได้ไปเที่ยวกับพี่เอกนานแล้วก้อยก็รู้อะ
แต่ ก้อยรู้สึกว่า ของบุ๊กไม่เหมือนเดิมอะ
ก้อยคิดมากไปหรือเปล่า เราแค่ไม่ได้เจอกันนานแค่นั้นแหละ เราขอไปห้องน้ำก่อนนะ
โทรผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ นี่เบอร์พี่ก้อยแฟนพี่บุ๊กหรือเปล่าคะ
ค่ะนั่นใครคะ
พอดีหนูชื่อโอปอค่ะ ทำงานที่เดียวกับพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กน่าจะปิดเครื่องน่ะ มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปถามพี่บุ๊กให้
อ๋อเปล่าค่ะ คือโอปออยากจะบอกว่า โอปอท้องกับพี่บุ๊กได้7 เดือนแล้วค่ะ
โอปอไม่น่าให้พี่บุ๊กไปส่งคืนนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่า ต่างคนต่างเมาอ่ะ แล้ว พอพี่บุ๊กไปส่งที่ห้องก็
ที่พี่ยอมมาวันนี้เนี่ย ไม่ได้อยากจะมาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พี่อยากรู้ว่าน้องจะทำยังไงต่อ
โอปอยังไม่รู้เลยอะค่ะ โอปอยังเด็กเพิ่งเรียนจบ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่โอปออยากทำอะที่ไม่ใช่การเป็นแม่คนแบบเนี้ย
แล้วที่บ้านน้องรู้หรือยัง คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่โอปออยู่ต่างจังหวัด ยังไม่กล้าบอกแม่เลยอะค่ะ พี่ก้อยคะ พี่ก้อยช่วยโอปอคิดทีนะคะ
พี่ขอคิดดูก่อนละกันว่าพี่จะทำอะไรได้บ้าง จริงๆพี่ก็ไม่อยากยุ่งเหมือนกันกับผู้หญิงที่มีอะไรกับแฟนพี่จนท้อง แล้วพี่จะติดต่อไปนะ
เขาโทรมาบอกว่าคือหนูเป็น รุ่นน้องเรามีอะไรกันแล้วท้องอ่ะคือหนูอยากบอกให้พี่รับรู้ไม่อยากจะทำให้เลิกกันหรือทะเลาะกันหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีคือความรู้สึกของเรามันแบบทำไมชีวิตฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้อีกคือเราตั้งใจจะท้องมีแฟนก็ตั้งใจจะท้องแต่จริงๆแล้วมันก็กลับกลายเป็นไปมีกับคนอื่นอีกแล้วก็คิดเหมือนกันว่าทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้